กันแน่นอนนะครับ สนุกนะครับ น้องๆได้พัฒนาการสมวัยแข็งแรงนะครับ สำหรับ ผู้ปกครองก็สามารถ เขาเรียกว่า มี กิจวัตรประจำวันที่ดีขึ้นนะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของการ work out กันนะครับ warm up work out นะครับ แล้วก็ stretching นะครับ วันนี้ง่ายๆนะครับ ใครอยู่ที่ไหนอย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ และคอมเมนต์ผ่านช่องทางเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคไหมนะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นท่า warm up ท่าที่ 1 ไปด้วยกันนะครับสำหรับท่าแรกนะฮะเดี๋ยว warm up บริเวณข้อต่อต่างๆนะครับ หมุนข้อเท้าครับ หมุนข้อมือ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนัทยานะครับ ครับยืด นะครับ แตะปลายเท้าแล้ววาดแขนสวิงนะครับ สวัสดีนะครับ อากาศดีๆในยามเช้านะครับ วันเสาร์แบบนี้นะครับ ยืดหน้าอก สวัสดีครับมาฮะ warm up กันง่ายๆครับ แตะปลายเท้าวาดแขนนะ สลับซ้ายขวา แตะฝั่งไหนนะครับ วาดแขนฝั่งนั้นนะดึงลง 3 2 1 โอเคครับ ท่าที่ 2 ง่ายๆครับ ย่อลงแตะปลายเท้า พับลำตัวลงด้านหน้า touch ขึ้นมานะครับ สวัสดีครับคุณสุชาติ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามา แล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันผ่านช่องทางของ Facebook และ YouTube Fitness First Thailand และ Celebrity Fitness Thailand นะครับ ไปอึ๊บ 3 2 1 โอเค กระดกปลายเท้า พับตัวด้านหน้า 2 ที ยืดตัวขึ้น 1 2 ยืด เอา ผู้พันตื่นเช้านะครับ โค้ชพันบอกว่า KFC ครับ แน่นอนครับ ดีนะครับ หิวครับ ช่วงเช้านี้ยังไม่ได้ทานข้าวนะ ถ้ามี KFC ก็คงจะดีนะฮะ <laughs> โอเคพับตัวไปด้านหน้า ตามองปลายเท้า ยืดตัวขึ้นนะครับ เบ้า2ทียืดบริเวณน่องและต้นขาด้านหลัง หายใจเข้าออกสั้นๆฮะ อีกหนึ่งรอบ 1 2 โอเคครับ <laughs> สวัสดีครับคุณธนิตนะครับ สงสารใครครับ สงสารหมีหรือสงสารผมฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่การ workout กันเลยแล้วเรา warm ไปประมาณ 4-5 ท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นท่าที่ 1 การออกกำลังกายครับ side lunge knee lift นะเป็นท่าแรก โอเคไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะ step ขา ฝั่งซ้ายไปก่อนนะครับ โอเค พร้อมไหมครับทางบ้าน พร้อมนะฮะ เตรียมตัว นะ30 วินาทีเท่านั้นนะง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ไปครับ ย่อ แล้วดึงเข่าขึ้นนะครับ กดสะโพกไปด้านข้าง Step ซ้ายทิ้งสะโพกดึงหัวเข่าขึ้นมา ยืดอกขึ้นครับ ท่านี้นะครับสะโพกด้านข้าง นะครับ แนว hip lower body นะอึ๊บ ดึง หายใจเข้า หายใจออกนะครับอากาศดีๆแบบนี้ฮะยืดเส้นยืดสายนิดนึงครับก่อนที่เราจะ นอนหลับกันต่อในช่วงเที่ยง3 2 1โอเคครับผมพักก่อนนะ มูฟที่2ครับเดี๋ยวเรา จะสไลด์ไปด้านข้างและแตะไปที่พื้นนะครับ โค้ชพันบอกว่าโค้ชแดกกล้ามใหญ่มากครับ โอ้แน่นอนครับผมมีไอดอลครับผมมีโค้ชพันเป็นไอดอลนะครับ <laughs> โอเคฮะเตรียมตัวเหลือเวลาพักอีก10วินาทีเราจะ move ไปด้านข้างครับ T step slide and touch นะครับเก็บ ไปด้านข้างนะครับสไลด์ลง แตะนะครับย่อเข่านะครับ ปึ๊บ ทัดลงมานะครับ ช่วงนี้ฮะอากาศเย็นๆนะฮะ นะครับต้องสะสมนะครับความร้อนสะสมกล้ามเนื้อนะฮะ ไว้ในร่างกายเยอะๆครับ นะครับเราจะได้อบอุ่นนะครับใช่ไหมครับโค้ชพัน ย่อลงอัพ10วินาที ครับ ไปครับอีกนิดเดียว3 2 1โอเค ท่าที่2ผ่านไปสบายๆครับ ท่าที่3ครับเป็นท่าการใช้กล้ามเนื้อช่วงบนนะ upper body part นะครับ และแกนกลางลำตัวก็ทำงานด้วยนะสำหรับท่าต่อไป เริ่มต้นด้วยการ setting เข่าวางลงกว้างเท่าช่วงไหล่นะ มือวางด้านหน้า นะครับดึงลำตัวไปด้านหน้าจากนั้นเปิดศอกกดหน้าอก แล้วแตะ เกร็งหน้าท้อง ล็อกลำตัวหายใจเข้า และออก ฮึบ ทัดเข้ามาฮะไป1 2 tap 1 2 push and tap นะฮะ ฮึบ10วิสุดท้ายครับพยายามยกลำตัวยกหลังขึ้นไว้นะฮะ1 2 up ทีเดียว3 2 1โอเค พักก่อนครับหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังสบายๆนะ สวัสดีครับสวัสดีสำหรับหัวใจสีแดงนะครับวันนี้ รับตัวลงไปครับ โอเคครับท่าต่อไปครับเริ่มต้นด้วยการวางมือลงที่พื้นนะครับเอาคางของเราเนี่ยวางบนฝ่ามือนะจากนั้นค่อยๆยกขาของเราครับ เมื่อกี้เราเล่นหน้าอกแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อหลังและสะโพกครับหายใจเข้า ออกง่ายๆยก ระหว่างช้าๆนะครับยก หายใจเข้ายก หายใจออก ปล่อยลมหายใจออกนะจังหวะลง เกร็งบริเวณสะโพกและหลังไว้นะครับยก โฟกัส บีบสะโพกและเกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อหลังนะ อีกนิดเดียว สูงไว้ครับ โฟกัส โอเค เยี่ยมฮะ ปึ๊บ ดึงลำตัวขึ้นมา ท่าต่อไปโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อหน้าท้องนะทุกคน นะครับ V sit twist นะ เอาส้นเท้าของเราวางกระดกปลายเท้าของเราขึ้นแบบนี้นะฮะ ทุกคน คว่ำมือ เอนหลังลงมา จากนั้นเราจะโฟกัสไปที่ท้องด้านข้างนะครับในการบิดลำตัวไป โอเค พร้อมไหม เตรียมตัว 3 2 1 let's go เวลายังไม่เริ่มผมเริ่มแล้ว <laughs> ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ เล่นก่อนพักก่อนนะ ใช่ไหม twist ไป นิ้วมือ แตะพื้น ตามองมือ บิดลำตัวเอาไว้ หายใจออกแตะ 10 วินาที เก่งหน้าท้อง บิดสะโพกไปด้านข้าง อีกนิดเดียว 4 3 2 1 โอเค เยี่ยม ไวมาก ๆ ผ่านไป 5 ท่าครึ่งทางของเซตแรกแล้วนะ เหลืออีก 5 ท่าเท่านั้นในรอบที่ 1 นะครับ โอ้จีจีโจโจบอกว่ายังไม่เหนื่อยเลยนะครับ เหงื่อยังไม่ทันได้ออกนะ สบายสบายนะ โอ้ จ่ายสะบัดมือสะบัดปลายเท้านิดนึง นะครับ โอเค มือแตะลงที่ลำตัวนะ จากนั้นเราจะกระโดดแล้วยืดแขนขึ้นด้านบน พร้อม โอ้ basic เลยครับ jumping jack 30 วินาที cardio นิดหนึ่ง cardio นิดหนึ่ง up ฮึบ15 วิสุดท้ายฮะ นิดเดียว ฮบ กระโดดแยกปลายเท้าตบมือขึ้นด้านบนครับน้องๆ โอ้ท่านี้ basic ครับ ชั่วโมงพละ มีทุกทีนะครับ มีทุกทีนะท่านี้ อ่ะ โอเค วู้ พักก่อนหายใจ ว้า สวัสดีครับสำหรับเครื่องบินนะ คุณสิริวันนะฮะ คุณปิ๊กนะฮะ โอเค เข้ามาแล้วอย่าลืม movement ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะ โอเค ถ้าต่อไป ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวและการเคลื่อนไหวแบบนักกีฬาว่ายน้ำ swimmer freestyle swimmer วาดมือถ้า เป็นการ set full plank move แขนไปนะ โอเค เอ๊บ วนมือ ฮึบมา นิดเดียว กดลำตัวเกร็งหน้าท้องเอาไว้ฮะ วู้ ยังไหวอยู่ ค่อยๆ move โอ้การออกกำลังกายนี้ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นขึ้นได้จริงๆนะ โอเค โอ้พักก่อนค่ะ เหลืออีก3ท่าเท่านั้นนะฮะ โอ้อากาศแบบนี้ครับเคลื่อนไหวร่างกายข้อต่อต่างๆนะครับทำให้ แข็งแรงขึ้นนะอบอุ่นร่างกายมากขึ้นด้วย นะ warm ลำตัว นะ แล้วถ้าเริ่มเกิดการ warm ของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยจะรู้สึกอุ่น ดีนะ ปูยืดครับวางสะโพก calf stretch ยืดตัวในท่าปูครับง่ายๆง่ายๆเลยดันก้นวาดแขนขึ้นครับ 1 2 ดันเอว วาดแขน ต้อง active ตัวเองนะครับอาจจะต้องขุดตัวเองขึ้นมานิดนึงในช่วงอากาศแบบนี้ อาจจะยากในช่วงเริ่มต้น นะครับ แต่ถ้า เริ่มแล้วทำแล้วจะรู้สึกดีนะ up นิดเดียวฮะ วาดแขนขึ้นมา 3 2 1วู้โอเค ท่ายืนครับเดี๋ยวเราจะ cardio อีก2ท่าเลยทีเดียว นะครับ อีก2ท่าท่ายืนครับเดี๋ยวเราจะเล่น balance และ ทำ cardio กันนะ ท่าต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะยกขาซ้ายทำ airplane ลักษณะของการ เป็นแบบเครื่องบินนะครับน้องๆง่ายๆ โอเคเตรียมตัวพร้อมกางแขน ยกขา balance ไว้ครับอยู่ด้วยขาฝั่งขวา โอเค ยืดหลังตรงนะ กางแขน บิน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  ตืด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 นะ รู้สึกเมื่อยนะเมื่อยนะครับเมื่อยนิดนึงนะ ขาขวาเมื่อยนะ ยกขาซ้าย balance ไว้โน้มตัวไปด้านหน้าเยอะๆหลังตรง นิ่งๆหายใจ นิดเดียว โอเค เยี่ยมมากฮะ เข้าสู่ท่าสุดท้ายของรอบแรกเลยทีเดียวนะต่อไป เราจะทำ high knee lunge high knee lunge นะ วิ่งสลับดึงเข่าขึ้นมาโอเคในท่า cardio ท่าสุดท้ายโอเคถ้าพร้อมแล้วยื่นมือคว่ำมือลงมาด้านหน้าแบบนี้นะครับน้องๆเหมือนจิงโจ้นะเหมือนจิงโจ้อย่างนี้ไหม <laughs> จิงโจ้ต่อยคนนะครับ ครับเราจะเริ่มดึงเข่าขึ้นมา up ทำ high knee ยกมือขึ้น ยกเข่าขึ้นมาระดับสะดือหรือสะโพกของเรา up แบบนี้ ครับและนี่คือ นะครับท่าสุดท้ายของรอบแรกแล้ว up สู้ๆครับนิดเดียว ยังไหว up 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 มา มา มา10 วินาที ยังไหว ไปต่อเนื่องดึงเข่าขึ้นมา5 4 up โอเค เบรกพัก2 นาทีครับในรอบแรก เก่งมากเก่งมาก นะครับอย่าลืมที่จะล้างมือฆ่าเชื้อโรคด้วยเจลแอลกอฮอล์นะและ ซับเหงื่อ ของเรานิดนึง พอได้เหงื่อนะในรอบแรกรอบสองแน่นอนครับเหนื่อยขึ้นและหนักขึ้นแน่นอนนะ สนุกแน่นอนฮะในรอบต่อไป ใช่ไหมฮะจีจี้เดี๋ยวรอบต่อไปจีจี้จะมาเล่นกับเราด้วยนะ โอเค จะนั่งเฉยแบบนี้ไม่ได้แล้ว นะครับ หายใจ โอเค ทางบ้านครับอยู่ที่ไหนกันบ้างครับเช็คอุณหภูมิของบ้านคุณหรือยังว่าภูมิลำเนาของคุณเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ กี่องศานะครับสามารถเม้น ผ่านช่องทางด้านล่างนะครับแชร์กันมาได้นะครับว่า อากาศเย็นไหมฮะนะครับ สวัสดีครับคุณกุ๊กกิ๊กนะฮะ FC นะครับสวัสดีครับที่บ้านหนาวไหมฮะเย็นไหมฮะ บ้านผมอยู่ห้วยขวางนะครับห้วยขวางเนี่ยอยู่อุณหภูมิเมื่อเช้าประมาณ22องศานะครับตื่นมานะครับค่อนข้างเย็นนะสบายสบายนะครับนอนประหยัดไฟนะครับไม่ต้องเปิดแอร์นะครับเปิดพัดลมก็พอนะเปิดแอร์อาจจะร้อนกว่าอุณหภูมิข้างนอกนะครับอ่ะ รอบต่อไปนะครับรอบสุดท้าย บางแคหนาวมากนะครับเยี่ยมเลยฮะดีฮะไม่ไกลนะฮะอยู่ฝั่งบางแคนะฮะ แสดงว่าเป็นสมาชิกอยู่ที่บางแคแน่นอนนะครับ โอเคครับท่าต่อไปท่าที่1ครับในรอบที่2นะ side lunge knee lift นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนข้างเมื่อกี้เราเล่นฝั่งซ้ายไปแล้วนะครับเราจะมาเล่น ที่ฝั่งขวาพร้อมๆกันโอเค เตรียมตัวพร้อม 4 3 2 step side lunge up knee lift ขึ้นมาปึ๊บ ชึบ จีจี ฮึบ จีจี ย่อ จีจี ย่อ ดึงเข่า อึ๊บ ยังอยู่ด้วยกันนะฮะเงียบๆนะวันนี้นะครับสงสัยจะหลับกัน <laughs> อากาศดีนะ หัวติดหมอนอยู่นะครับ เอามูฟไปด้วยกันนะ3 2 1โอเค นะครับพักก่อนจีจี้พักก่อนนะ พุทธมณฑล22อ๋อใกล้เคียงกันนะฮะไม่ไกล พุทธมณฑลอากาศดีนะครับผ่านเส้นนั้นบ่อยๆครับต้นไม้เยอะ นะครับร่มรื่นดีนะสบายๆนะพุทธมณฑลนะ โอเคฮะ สไลด์ไปด้านข้าง side to side นะครับ one two three ฮึบ 1 2 3 ย่อ ยืดตัวขึ้น แตะ สไลด์ท่าง่ายๆครับ วันนี้สบายๆนะฮึบมา one two three touch one two three touch สไลด์3ที แตะพื้น 1 ครั้ง โอเค three two one and touch ฮึบ ไป ย่อลงมา มือแตะลงไป 3 2 1 โอเค วู้ หายใจ ผ่านช่วงของ lower และ cardio ไปแล้วนะ ต่อไป upper body ฟู ชู สวัสดีครับ ขอบคุณนะสำหรับหัวใจสีแดงนะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็ นะพบกับโค้ชช้างนะครับ เป็นการ rerun นะ3 2 1ฮึบ แตะครับ up นะครับพรุ่งนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับ วันพรุ่งนี้นะ สามารถเปิด ติดตามชมนะครับ โค้ชช้างได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะ up touch to shoulder ฮึบ ไปล็อกลำตัวครับ แตะหัวไหล่นะทุกคน สวัสดีครับ คุณติ๋มนะฮะ มาฮะ ลงมาฮะ push up ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ โอเค อู้พักก่อนฮะ เยี่ยม3ท่าผ่านไป ท่าต่อไปเขาเรียกว่างูยกหางนะครับ เป็นท่างูยกหางนะ งูชนิดไหนก็ไม่ทราบนะฮะ งูเหลือมงูหลามนะฮะ งูอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเค วางคางของเราที่ฝ่ามือ เปิดข้อศอกนะครับ จากนั้นสูดลมหายใจเข้าพร้อมกับการยกขาทั้งสองของเราขึ้น หายใจออกวาง หายใจเข้ายก เราจะรู้สึกโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อ สะโพกและหลังนะครับ ดึง ต้องลองทำนะครับถึงจะรู้สึก feel หายใจออกวาง หายใจเข้ายก หายใจออกวางแบบนี้ โอเค อีกนิดเดียว โอ้ feel มากเลย ตึงๆหน่อยนะ ยก อีกนิดเดียวครับ ยังไหวอยู่ โอเค ดันลำตัวขึ้นฮะ โอ้โห เยี่ยมมาก นี่ไง พื้นเปียกแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ เหนื่อยแล้วนะฮะ รอบที่2แล้วนะฮะ เหงื่อออกแล้วแน่นอนนะ นะครับ ท่าต่อไปท้องข้างนะ V sit twist นะครับ จีจี้พร้อมไหมโจโจ้พร้อมยังจีจี้ง่วงแล้วครับ จีจี้หลับแล้วนะ ดูครับ ดูครับซบโจโจ้นอนแล้วนะ 1 2 อึ๊บ นะ สังเกตไหมครับว่าอากาศช่วงนี้ทำให้เรานอนเยอะขึ้น นะครับฉะนั้นอย่าลืมมาออกกำลังกาย active ตัวเองไปด้วยกัน นะครับ ตื่นสายขึ้นไหม <laughs> อากาศอย่างนี้นะนอนหลับสบายเลยนะ15 วินาที up up บิดไปด้านข้างไว้ครับนิดเดียว มา อีกนิดเดียวเอ็นหลังลงมาเกร็งหน้าท้องเอาไว้ ฟู่ โอเค ยืนขึ้นฮะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นิดนึงฮะ5ท่าสุดท้ายแล้วพยายาม ไปกับผมนะ เล่นไปด้วยกันนะฮะอีก5ท่าเท่านั้นนะสำหรับ รอบสุดท้ายนะครับ ว้าว โอเค พร้อมไหมเตรียมตัวนะกระโดดตบนะฮะ มือแตะข้างลำตัว เท้าชิดก่อน3 2 1แยกขามือแตะขึ้นด้านบน up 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 ฟู เยี่ยม ป่ะ แตะ ทรัพ ทรัพ15 วิสุดท้าย ดี ยังไหว10 วินาที เร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกได้ไหม นิดเดียว up 4 3 2 1 โอเค ว้าวเก่งมากเย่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  ฮู้ หายใจลึกๆเข้ายาวๆครับสะบัดมือสะบัดปลายเท้าไว้ ฮู้ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมทางบ้านยังไม่เหนื่อยใช่ไหมน้องๆยังไม่เหนื่อยใช่ไหมฮะ นิดเดียวนะครับสู้ไปด้วยกันนะเพื่อสุขภาพร่างกายของเราเองนะครับทำเองได้เองนะฮะโอเคพร้อมฮะ ท่าต่อไป Freestyle Swimmer 3 2 1 ไป เริ่ม มูฟแขนเป็นวงกลม วนมือไปด้านหน้า ปึ๊บ ปึ๊บ ถูกต้องครับเกร็งหน้าท้อง ล็อกลำตัวของเราให้นิ่ง นิดเดียว10 วินาที คุณสิริวัลอ๋อยังไม่เหนื่อยเลยค่ะโอ้สบายสบายแข็งแรงมากเลยนะครับเล่นกับผมทุกท่าเลยใช่ไหม up up โอเค ว้าว หายใจลึกๆเป็นท่าที่สร้างความแข็งแรงให้หัวไหล่และแกนกลางลำตัวนะครับท่าเมื่อกี้ท่าต่อไปไตรเซปครับกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพก ต้นแขน นะครับเราจะยืดเปิดขึ้น โอเคนะฮะ ยังไม่เหนื่อยต้องทำให้เร็วขึ้นนิดนึงนะ นะครับตามจังหวะผมหรือว่าเร็วกว่าผมได้แต่อย่าช้ากว่าผมนะโอเคไหมนะเตรียมตัวพร้อม one two three ยืดตัวเป็นแบบปู One two three up ดีดสะโพกยกลำตัวขึ้น ว้าว one two three up ว้าวฮึบ ดันสะโพกยกแขน one two up ฮู one two rip stretch ยืด stretch เอ้ one two three up ดันก้นขึ้นยืดแขนขึ้นมา 4 3นิดเดียว ว้าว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  <laughs> อ๋อทำเบาๆนะครับ ทำเบาๆก็ได้ครับสบายๆไม่ต้องรีบนะ ถ้าทำเบาๆก็สามารถลดการบาดเจ็บได้นะครับแต่ว่าพยายามเคลื่อนไหวให้เต็มมุมทำเบาได้นะครับแต่ว่า ทำให้เต็มมุมเท่านั้นเองนะทำช้าแต่ทำให้สุดมุมของเราที่เราสามารถทำได้ท่าต่อไปฮะ balance ค่อยๆแตะปลายเท้ายกขา กางแขนไว้งอเข่าด้านหน้า พับลำตัวลงไปด้านหน้านิดนึง เหมือนเรากำลัง move ด้วยตัวเราเป็นเครื่องบินนะปล่อยไปด้านหน้า งอเข่าด้านหน้าแล้วเกร็งสะโพกของเราเอาไว้นะ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ลมแรงนะครับช่วงหน้าหนาวแบบนี้ลมเย็นนะครับ ลมเย็นอาจจะมีการแกว่งของปีกเล็กน้อย นะครับ3 2 1โอเคเยี่ยม วู้ เดินทางเข้าสู่ท่าที่10ครับในรอบที่2ไวมากๆเลยนะ วันนี้ ซับเหงื่อฮะหายใจลึกๆนะ สามารถดื่มน้ำได้นะถ้าคุณมีน้ำนะ ซับเหงื่อดื่มน้ำได้นะครับ เข้าสู่ cardio ในท่าสุดท้ายทำให้เต็มที่ทำให้เร็วที่สุดแข็งแรงที่สุดโอเคทั้งบ้านพร้อม มือมาเตรียมตัว 3 2 1 high knee high knee วู้วู้วู้ ยกหัวเข่าขึ้น ตั้งมือเอาไว้ระดับหน้าอก ยกเข่าขึ้นมา up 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 ชึบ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  ออกกำลังกายทุกที่ทุกเวลาติดตามชมไลฟ์ของเราได้ผ่าน Group Fitness at Home for free ย้อนหลังได้ที่ YouTube Fitness First Thailand เท่านั้น ทั้งหมดจะอยู่ใน YouTube นะช่อง YouTube ของเรา โอเค time วู้ เก่งมากครับทุกคน หายใจ หมุนหัวไหล่สบายๆ นะครับเข้าสู่การผ่อนคลายกล้ามเนื้อยืดเหยียดกันเล็กน้อย นะครับกระดกปลายเท้าพับลำตัวลง กดหัวเข่า ยืดน่อง ใช้ลมหายใจเข้าออกปกติเลยนะจังหวะการยืด โอเคสลับเป็นข้าง งอหนึ่งข้างยืดหนึ่งข้างโน้มตัวไปหาข้างที่ยืดกระดกปลายเท้าขึ้น จับข้อเท้าขึ้นมาครับยืดบริเวณหน้าขา หายใจลึกๆเข้ายาวๆครับ ในช่วงนี้นะครับ มีเชื้อ โควิดกลายพันธุ์นะครับ ชื่อว่าโอไมครอนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เขาเรียกว่าทำความสะอาดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ มือของเรานะครับ แล้วก็ นะครับ อย่าลืมที่จะป้องกันตัวเองนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ให้แข็งแรงนะ สวมใส่แมสนะครับ เมื่ออยู่เขาเรียกว่าในที่ชุมชนนะครับ ก็ใส่ทุกเกือบตลอดเวลาเลยนะ ต้องออนแมสนะครับ โอเค มือแตะหลังครับ จับศอกจากด้านบน นะครับ โอเค สลับซ้ายขวาครับ โอเค บิดลำตัว ทวิสไป ยกส้นเท้าหมุนบิด นะครับ นะครับ ก็ครับ ใกล้ที่จะสิ้นปีแล้วนะครับ ก็นะครับในส่วนของปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงพบกับผมอีกในเทปหน้านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกในไลฟ์อาทิตย์ต่อไปนะครับสำหรับไลฟ์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ฝากการดูแลสุขภาพในช่วงอากาศเปลี่ยนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับโค้ชแอร์พอร์ตขออนุญาตฝากไว้ที่นี้ครับกับ Family Workout สวัสดีครับ บ๊ายบาย